สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องน้ำตาลสูงของคนที่นอนโรงพยาบาลนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับคนที่มานอนโรงพยาบาลนะครับ แล้วหมอก็เจาะน้ำตาลไปดูปรากฏน้ำตาลสูงเนี่ยว่ามันคืออะไร มันเกิดจากอะไร แล้วเราต้องทำอะไรต่อนะครับ ก็เนื้อหาส่วนหนึ่งผมก็เอามาจากเรื่องของ Stress Induced Hyperglycemia นะครับ โดยคุณหมอดีพันจารีนะครับ เดยานีนะครับ คุณหมอลักษยานะครับ คุณหมอไนลานะครับ ก็เป็นกลุ่มคุณหมอที่เป็นมาจากอินเดียนะครับ แล้วก็มีมาจากรัสเซียด้วย เขาเขียนบทความเกี่ยวกับน้ำตาลสูงในโรงพยาบาลขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีลูกเพจเนี่ยถามเข้ามานะครับว่าเขาเนี่ยมานอนโรงพยาบาลนะ แล้วคุณหมอบอกว่าน้ำตาลสูงเนี่ย เอ๊ะ มัน มันคืออะไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาไม่เคยเป็นน้ำตาลสูงมาก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ซึ่งการที่เรานอนโรงพยาบาลนะครับ แล้วมีน้ำตาลสูงเกิดขึ้นนะ โดยส่วนใหญ่ก็คือน้ำตาลเนี่ยมันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ในขณะที่เรานอนโรงพยาบาล สาเหตุเนี่ยมันจะเกิดได้จากสองสาเหตุนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ย หนึ่ง เราเป็นเบาหวานนะครับ แล้วครั้งนี้ไม่สบายมาน้ำตาลสูง หรือจริงๆแล้วเราเน่ะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่เคยตรวจร่างกายเลย พอมาเจาะมันก็เลยน้ำตาลสูงนะครับ ตอนที่ไม่สบายมาก หรืออันที่สองนะครับ เราไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่การติดเชื้อนั้นรุนแรงมากนะครับ เลยทำให้เกิดน้ำตาลสูงในเลือดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้มักจะพบในคนไข้ของผมเองนะครับ ก็คือคนไข้ที่นอนใน ไอ ซี ยู นั่นเองนะครับ แต่ก็สามารถพบได้ในหอผู้ป่วยทั่วไปได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าการที่เรามีการเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ย เราก็จะเรียกว่าสเตรสนะครับ แล้วมันทำให้กระตุ้นให้เรามีน้ำตาลสูงขึ้นเนี่ย มันแยกอย่างไรล่ะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราเป็นเบาหวานมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้คุณหมอจะเจาะส่งผลเลือดดูระดับน้ำตาลเฉลี่ยนะครับ หรือที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ ซึ่งถ้าค่านี้น้ำตาลเฉลี่ยเนี่ยมันผิดปกตินะครับ มันจะเป็นค่าที่บอกถึงเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยระดับน้ำตาลโดยรวมของเราเป็นอย่างไร ถ้าค่านี้ผิดปกติคือมากกว่าเท่ากับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ คุณหมอก็จะบอกว่าครั้งนี้เราน่าจะเป็นเบาหวานแล้วมีน้ำตาลสูงร่วมด้วยนะครับ แต่ถ้าค่านี้มันมันปกติแสดงว่าก่อนหน้านี้น้ำตาลเราไม่ได้สูงนะ ครั้งนี้น่าจะเป็นจากการติดเชื้อรุนแรงหรือเจ็บป่วยรุนแรงนะครับ แล้วทำให้น้ำตาลสูงขึ้นได้นะครับ ถามว่าน้ำตาลสูงในเลือดเนี่ยเราเจอเยอะไหม จริงๆเราเจอเยอะนะครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกถ้ามานอน ไอ ซี ยู เนี่ยเจอมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าผมมีคนไข้สองคนนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู ตอนนี้เนี่ยคนหนึ่งก็จะมีปัญหาน้ำตาลสูงเกิดขึ้นนะครับ โดยน้ำตาลสูงที่ว่าเนี่ยเราพบว่าจะมีน้ำตาลที่มันสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยในช่วงสองวันที่เขานอนโรงพยาบาลนะครับ เกิดขึ้นถ้าเขาเจ็บป่วยหนักนะครับ สาเหตุเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอินซูลินนะครับ อินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากตับอ่อนนะครับ มันจะมีหน้าที่ที่สำคัญก็คือควบคุมสมดุลของน้ำตาลนะครับ โดยเอาน้ำตาลเนี่ยเข้าเซลล์ร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมีความเจ็บป่วยรุนแรงแล้ว การทำงานของอินซูลินเนี่ยมันผิดปกติไปนะครับ มีภาวะร่างกายดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินขึ้นมานะครับ หรือมีการสร้างน้ำตาลมากผิดปกติ พวกนี้ก็จะทำให้น้ำตาลสูงนะครับ ซึ่งกลไกหลักๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ สี่ กลไกนะครับ กลไกที่หนึ่งก็คือฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยมัน เวลามีอินซูลินเนี่ยมันก็จะมีตัวฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์ต้านหน้าที่ของอินซูลินนะครับ อินซูลินเนี่ยชอบเอาน้ำตาลเข้าเซลล์ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ชอบเอาน้ำตาลเนี่ยออกจากเซลล์ หรือเอาน้ำตาลเนี่ยให้มันอยู่ในในเลือดในในกระแสเลือดเยอะๆนะครับ ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้มันจะทำหน้าที่ต่อต้านกับอินซูลินใช่ไหมครับ มันจะมีการหลั่งออกมาเยอะในช่วงเราเจ็บป่วยหนักนะครับ ซึ่งชื่อฮอร์โมนมันอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ เช่นแคทิโคลามีน คอร์ติซอล กลูคากอน หรือ growth hormone ฮอร์โมนกับความสูงเนี้ยนะครับ พวกนี้มันจะออกฤทธิ์ต้านกับอินซูลิน พอเราเจ็บป่วยหนักเนี่ย พวกนี้มันจะหลั่งออกมามากผิดปกติเลยทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นะครับส่วนอันที่สองครับมันเป็นสารอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราตอนเราเจ็บป่วย เช่นติดเชื้อนะครับ มันก็จะหลั่งพวกไซโตไคน์อะไรพวกนี้ออกมา สารพวกนี้มันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ แล้วก็มีน้ำตาลที่มันสูงผิดปกติได้เกิดขึ้นนะครับ อันที่สามครับคือตับของเราเนี่ยเวลาที่เราไม่สบายหนักเนี่ย ตับมันจะมีการสร้างน้ำตาลที่มันมากกว่าปกติขึ้นไปนะครับ เลยเป็นทำให้น้ำตาลพอมันมีการสร้างมากขึ้น น้ำตาลก็จะสูงขึ้นในเลือดเรานะครับ แล้วก็อันที่สี่ครับ การนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยมันผิดปกติ เพราะปกติแล้วเวลาเราเอาน้ำตาลเข้าเซลล์ร่างกายต้องอาศัยอินซูลินใช่ไหมครับ แต่อวัยวะเหล่านั้นเนี่ยมันดื้อครับ มันดื้อเวลาที่มันเกิดการอักเสบรุนแรงหรือการติดเชื้อรุนแรงเนี่ยมันทำให้อินซูลินเนี่ยออกฤทธิ์ได้ไม่ดี เราก็เลยเรียกว่าดื้อต่ออินซูลินนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำตาลเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดเยอะ น้ำตาลก็เลยสูงนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูภาพแบบ แบบภาพที่เขาให้มานะครับ เราก็จะเห็นว่าการที่เรามีสารอักเสบเยอะๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ดื้อต่ออินซูลินนะครับ แล้วการที่ฮอร์โมนเนี่ยที่มันต่อต้านหน้าที่ของอินซูลินเนี่ยมันทำงานเยอะนะครับ พวกนี้ก็ได้กระตุ้นให้เกิดการสร้างน้ำตาลมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฮอร์โมนเนี่ยก็ยังมีทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าร่างกายเรามีการสร้างน้ำตาลเยอะ แล้วเอาน้ำตาลนั้นเข้าสู่เซลล์ไม่ได้ เพราะดื้ออินซูลินเนี่ยสุดท้ายแล้วน้ำตาลมันก็เลยอยู่ในกระแสเลือดเยอะ มันก็เลยเจาะออกมาเป็นน้ำตาลสูงที่เกิดขึ้นเวลาเราเจ็บป่วยนะครับ ถามว่าเฮ้ยน้ำตาลสูงแล้วแล้วยังไงล่ะหมอมันมันอันตรายไหม เรามีข้อมูลนะครับว่าคนที่มานอนโรงพยาบาลแล้วน้ำตาลสูงนะ มันสัมพันธ์กับเสียชีวิตมากขึ้นนะครับ ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจขาดเลือด แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองที่มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคนไข้ที่น้ำตาลสูงเนี่ยก็ต้องอมีการบอกผู้ป่วยใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการรักษาเพื่อไม่ให้น้ำตาลตรงนี้มันสูงนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับเสียชีวิตนี่นา เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการรักษาใช่ไหมครับ ซึ่งถามว่ารักษาอย่างไรที่สำคัญเลยอย่างที่หนึ่งนะครับ ต้องรักษาโรคที่ทำให้เราเจ็บป่วยเข้ามาโรงพยาบาลก่อน ถ้าเราเป็นการติดเชื้อก็ต้องรักษาติดเชื้อ ถ้าเราเป็นโรคหัวใจขาดเลือด เป็นไตวาย พวกนี้ก็ต้องทำการรักษาสาเหตุตรงนั้นก่อนนะครับ และอันที่สองก็คือเราจะมีการติดตามน้ำตาลตรงนี้ที่ว่าสูงเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำตาลมันสูง อินซูลินที่มีอยู่มันไม่เพียงพอหรือมันดื้อใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ามันต้องเพิ่มอินซูลินเข้าไป คุณหมอก็จะรักษาโดยการให้ฉีดอินซูลินเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลที่ว่าสูงเนี่ยมันก็สามารถลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้นะครับ เพราะนี้ก็คือเป็นการวิธีการรักษาของการที่มีน้ำตาลสูงนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ